ค่ะสวัสดีค่ะคุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้างคะหายใจเป็นอย่างไรคะ
ก็ยัง เหนื่อยเหมือนเดิมนะครับ
แล้วที่คุยกันถึงเรื่องเลิกบุหรี่เมื่อครั้งที่แล้วเป็นอย่างไรคะ
ผมกลับไปผมก็ลองหยุดสูบดูเลยทำตามที่คุณหมอแนะนำ แต่หยุดไปได้7วันพอดี หลานไม่สบายเป็นไข้ผมก็เลยนอนไม่หลับเครียดเดินไปเดินมาเห็นบุหรี่เข้าก็เลยหยิบมาสูบมวนหนึ่ง คิดว่าจะเอาแก้เครียดสักมวนหนึ่งสูบไปสูบมาก็เลยว่าคืนนั้นผมสูบไป3มวนแต่ก็พยายามนะไม่ได้สูบมากเหมือนเดิมแค่ วันละ 2-3 มวนแล้วผมก็สูบเรื่อยมาเลย3อาทิตย์จนมาโรงพยาบาลตามที่หมอนัดเนี่ยครับ
หยุดได้7วัน
ครับ
ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเพราะเครียดเรื่องหลานไม่สบาย
ใช่ครับ
จึงเผลอไปสูบบุหรี่
ครับ
อันเนี้ยเอาไว้เป็นประสบการณ์ เลิกสูบบุหรี่ครั้งต่อไป ขอให้ทิ้งบุหรี่ เก็บอุปกรณ์การสูบอะค่ะทิ้งไปให้หมดนะคะเพื่อจะได้ไม่เผลอไปสูบอีก
ครับ ครับ ครับ
และต้องหาวิธีคลายเครียดที่ไม่ใช้บุหรี่
ครับ บุหรี่นี่เลิกยากนะครับแต่ติดง่ายผมหยุดสูบไปได้ตั้ง7วันแล้วคิดว่ามวนเดียวไม่ได้เป็นอะไร พอสูบไปได้มวนหนึ่งก็มวนที่2มวนที่3ก็ตามมาเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่านิโคตินในบุหรี่อะค่ะ มันร้าย
ครับ
มีฤทธิ์การติดสูง ไม่ควรที่จะเผลอไปสูบเลยแม้แต่มวนเดียว ครั้งที่แล้วทำให้รู้ว่าต้องระวังเวลาเครียด ควรที่จะหาวิธีคลายเครียดที่ไม่ใช่บุหรี่ ลองคิดซิว่าเป็นวิธีอะไรคะ
อ๋อผมก็จะไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็ออกไปรับลมเย็นๆเพื่อให้หายเครียดนะครับ
ดีค่ะ แล้วคุณสมบัติจะหยุดบุหรี่เมื่อไหร่คะ วันนี้เลยดีไหม
ได้เลยครับเพราะว่าผมตั้งใจจะเลิกสูบบุหรี่อยู่แล้วครับ
อืมแล้วที่บ้านยังมีบุหรี่อีกไหมคะ
ไม่มีครับตั้งแต่หมดมวนสุดท้ายนั้นไปแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อกลับมาอีกเลยครับ
ดีค่ะแสดงว่าคุณตั้งใจเลิกได้แน่ๆ
ครับ
ค่ะพยาบาลเป็นกำลังใจให้คุณชนะบุหรี่
ครับ
แล้วก็อย่าเผลอกลับไปสูบอีกแม้แต่มวนเดียวเลยนะคะ
ครับรับรองได้ผมไม่เผลอกลับไปสูบบุหรี่อีกแล้วครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะนัดต่อไปนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
การช่วยเหลือผู้สูบบุหรี่ให้เตรียมตัวเลิกบุหรี่อีกครั้ง ประเมินประสบการณ์การเลิกบุหรี่และการกลับมาสูบใหม่ ใช้หลักการการวางแผนเลิกบุหรี่ STAR ได้แก่ 1. กำหนดวันเลิกบุหรี่ 2. หากำลังใจจากครอบครัวและเพื่อน 3. กระตุ้นให้ผู้ป่วยคิดหาวิธีป้องกันการกลับมาสูบบุหรี่ใหม่ 4. ทิ้งบุหรี่และอุปกรณ์การสูบบุหรี่ เน้นย้ำการไม่ลองสูบบุหรี่อีกครั้งแม้แต่มวนเดียว หลังหยุดสูบบุหรี่